สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์จากครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาที่จะมาบูรณาการร่วมกับวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิชาสุขศึกษาของครูนพดลนะคะ เดี๋ยวท้ายคาบนะคะ เราก็จะมาบูรณาการวิชาสุขศึกษากันเนาะส่วนวันนี้นะคะ เนื้อหาของวิชาวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับการต่อเซลล์ไฟฟ้านะคะ นักเรียนความยากนะคะของเนื้อหาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยนักเรียนที่จะใช้ความรู้นะคะสำหรับการที่จะไปสอบนะคะ นักเรียนไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้าโรงเรียนต่างๆนะคะ หรือการเตรียมพร้อมนะคะในการสอบข้อสอบกลางต่างๆนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามคุณครูได้เลยนะคะ อ่ะเราลองมาดูกันนะคะว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ นักเรียนเซลล์ไฟฟ้าคืออะไรเซลล์ไฟฟ้าก็คือส่วนไหนของวงจรไฟฟ้าลูกเซลล์ไฟฟ้าคือส่วนไหนคะลูกตอบคุณครูนิดนึงเซลล์ไฟฟ้าคือส่วนไหนของวงจรไฟฟ้าคะคือส่วนไหนลูก คือส่วนไหนของมัน คือส่วนไหนคะ เซลล์ไฟฟ้าเซลล์ไฟฟ้าคือส่วนของแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ คือส่วนของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนาะเมื่อเรานำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์มาเรียงต่อกันเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมว่าถ้าขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นหนึ่งเซลล์ไฟฟ้านะคะหนึ่งเซลล์ไฟฟ้านะคะก็จะมีขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดถ้ามีมากกว่าหนึ่งเซลล์ไฟฟ้าถ้ามีมากกว่าสองเซลล์ไฟฟ้าอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่นะคะนักเรียนอ่ะเราลองมาดูเนาะว่าเมื่อเรานำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์เนี่ยมาเรียงต่อกันโดยให้ขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้านะคะเซลล์หนึ่งต่อกับขั้วลบของอีกเซลล์หนึ่งอันนี้จะเรียกว่าเป็นการต่อแบบอนุกรมฟังให้ดีนะคะการต่อเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะคะจะมีทั้งการต่อแบบอนุกรมและการต่อแบบขนานนะคะนักเรียนเนาะอ่ะเราลองมาดูนะคะเห็นไหมคะว่าเวลาเราต่อนักเรียนสังเกตสังเกตดูถ่านไฟฉายนะคะบ้านนักเรียนมีกระบอกไฟฉายไหมลูกมีกระบอกไฟฉายไหมคะ
แบตเตอรี่
มีกระบอกไฟฉายไหมคะลูก
มีค่ะ
อ่ะหลาย
มีค่ะ
หลายหลายคนนักเรียนนักเรียนเคยเปลี่ยนเคยเปลี่ยนถ่านของกระบอกไฟฉายไหมคะเคยเปลี่ยนไหมคะลูก เคยเปลี่ยนไหมลูก
เคยเห็นพ่อเปลี่ยนค่ะ
เคยเห็น
อ่านะคะเคยเห็นพ่อเปลี่ยนเคยเห็นแม่เปลี่ยนนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่ลองเปลี่ยนนะคะนักเรียนลองสังเกตดูว่าเวลาที่เราต่อนะคะถ่านไฟฉายเนี่ยเราจะใช้ขั้วบวกต่อกับขั้วลบขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบสลับกันไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนเราจะไม่เอาขั้วบวกชนขั้วบวกเพราะว่าตามทฤษฎีที่เราได้เรียนไปนะคะเมื่อหลายชั่วโมงก่อนเนาะเราบอกว่าเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะนักเรียนเมื่อมันเป็นขั้วเดียวกัน
แม่เปลี่ยน
มาเข้าใกล้กันมันจะเกิดแรงผลักแต่ถ้าเป็นคนละขั้วอย่างเช่นขั้วบวกมาเข้าใกล้ขั้วลบอันเนี้ยมันจะเกิดแรงดึงดูดนะคะนักเรียนเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะสามารถทำงานได้อันนี้เป็นทฤษฎีนะคะเป็นหลักการดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราต่อเซลล์ไฟฟ้าหรือเราต่อถ่านไฟฉายเนี่ยนะคะนักเรียนเราจึงต้องเอาขั้วบวกมาต่อกับขั้วลบนะคะนักเรียนเนาะอ่าหนึ่งก้อนเนี่ยมันมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบใช่ไหมนักเรียนแล้วก็อ่า หนึ่งก้อนของถ่านไฟฉายเนี่ยค่ะนักเรียนดูนะคะมันจะมีด้านที่นูนๆกับด้านที่เรียบด้านที่นูนๆเนี่ยจะเป็นขั้วบวกส่วนด้านที่เรียบเนี่ยจะเป็นขั้วลบนะคะเราก็จะต้องต่อแบบนี้ค่ะนะคะอันนี้ลบเนาะลบบวกลบบวกลบบวกไปเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นการต่อแบบเส้นเดียวแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นการต่อแบบอนุกรมนะคะจำไว้นะว่าการต่อแบบเส้นเดียวจะเรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะ อ่ะต่อไปนะคะนักเรียนอ่ะเราลองมาดูนะคะเห็นไหมคะอย่างที่คุณครูบอกเนาะว่า เวลาที่เรานำเอาถ่านไฟฉายเนี่ยมาต่อกันโดยให้ขั้วบวกก้อนแรกต่อกับขั้วลบของก้อนที่สองอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะทำให้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะถ่านไฟฉายก้อนที่หนึ่งกับถ่านไฟฉายก้อนที่สองเนี่ยจึงจะผนวกกำลังกันเพื่อให้ค่าพลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะนักเรียนเป็นผลทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลในวงจรมากขึ้นนะคะหลอดไฟจะสว่างมากขึ้นอันเนี้ยความจริงเราต้องได้ทดลองในห้องปฏิบัติการนะคะว่าเวลาที่เราต่อถ่านไฟฉายหนึ่ง หนึ่งก้อนกับเวลาที่เราต่อถ่านไฟฉายสองก้อนเนี่ยนะคะอะไรนะคะอันไหนเนี่ยมันจะให้ความสว่างของหลอดไฟมากกว่ากันคำตอบก็คือสองก้อนนะคะเพราะว่าต้องเป็นการต่อแบบนะคะอนุกรมด้วยนะคะเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราใช้นะคะสัญลักษณ์แทนนะคะก็จะสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะเมื่อวานนะคะหลายๆคนเนาะห้องหนึ่งห้องสองห้องสามนะคะเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าโดยใช้สัญลักษณ์มาได้ถูกต้องแต่หลายคนนะคะยังมีอีกนิดนึงคุณครูขอแนะนำนักเรียนเวลาเขียนสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยควรจะเขียนให้มันแตกต่างระหว่างขีดสั้นกับขีดยาวนะคะระหว่างขีดสั้นกับขีดยาวเนาะแบบนี้ค่ะอันนี้มีสองก้อนใช่ไหมนะคะขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดเราจะเอาขีดสั้นหรือขีดยาวไว้ก่อนก็ได้แต่นะคะนักเรียนมันจะต้องมีหนึ่งชุดแบบนี้นะคะสองชุดแบบนี้เนาะโดยกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกจำไว้ให้ดีนะกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบเสมออ่ะต่อไปนะคะเราลองมาดูอ่ะหลอดไฟเขาก็วาดหลอดไฟนะคะสัญลักษณ์ง่ายๆเนาะ ต่อไปค่ะสวิตช์สวิตช์เปิดเห็นไหมคะนักเรียนเป็นวงจรเปิดเราก็วาดวงจรเปิดลงไปแบบนี้ค่ะง่ายๆเลยนะคะง่ายๆเลยเนาะอ่ะต่อไปนะคะนักเรียนเราลองมาเปรียบเทียบความสว่างของหลอดไฟจากจำนวนเซลล์ไฟฟ้าเห็นไหมคะนักเรียนนักเรียนดูนะคะมีวงจรไฟฟ้า A B C นะคะ A B และ C นะคะอยู่สามเนาะวงจรไฟฟ้านักเรียนคิดว่านะคะวงจรไฟฟ้าไหนจะให้ความสว่างของหลอดไฟมากที่สุดช่วยกันตอบได้ค่ะลูกช่วยกันตอบได้ค่ะ
B B ครับ
ครับบีครับบีครับครู
B ครับ
บี ค่ะ
อะไรนะคะ
บี
B ครับ
บีครับ บีครับ
B bird ถูกต้องเพราะอะไรเราต้องให้คำเราต้องให้อ่าเหตุผลได้ลูกเพราะว่ามีอะไรคะลูกมี
บี ค่ะ เปิดไฟแล้ว เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟแล้ว เปิดไฟ
เพราะว่ามีอะไรลูกเพราะว่ามีอะไรลูก
ไม่ใช่ไฟตรงนู้น ไฟนู้น ไฟนู้น
มีเซลล์ไฟฟ้า
เพราะว่ามี
โอ
มาครับ
อ่าถูกต้องสาธิตเพราะว่ามีเซลล์ไฟฟ้ามากกว่าใช่ไหม
้ยไฟดับ ตาย ตายค่ะครูไฟดับ
ลองลงมาลองลงมาเป็นวงจรไฟฟ้าไหนลูกลองลงมาเป็นวงจรไฟฟ้าไหนที่ทำให้หลอดไฟสว่างลองลงมาคะ
เอ ค่ะ
A ถูกต้องและสุดท้ายทั้งสามวงจรไฟฟ้านี้วงจรไฟฟ้า
C ครับ
ซี
ไหนที่หลอดไฟสว่างน้อยที่สุดลูก
คือซี
C ครับ
ซี ค่ะ
อ่าถูกต้องนะคะ C
เรียงก็คือ บีเอ
ดังนั้นถ้าเราเรียงนะคะระวังออกข้อสอบนะลูกนะถ้าเราเรียงนะคะเรียงความสว่างของหลอดไฟถ้าดูจากแผนภาพถ้าเราเข้าใจเนาะนักเรียนฟังครูนักเรียนดูจากแผนภาพเฉยๆเนี่ยนักเรียนตอบได้เลยว่าอันไหนสว่างที่สุด
ซีค่ะ
B ถัดมาคือ A แล้วก็สุดท้ายคือ C แบบนี้ค่ะง่ายๆเนาะเข้าใจนะคะเข้าใจไหมคะลูก
ซี ค่ะเข้าใจค่ะ
อ่าเข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
อ่ะต่อไปนะคะนักเรียนเนาะต่อไปเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเราจะเรียกว่าเป็นการต่ออ่าหลอดไฟนะคะเราจะเรียกว่าเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือในที่นี้คือการต่อหลอดไฟนะคะอ่ะเราลองมาดูนะ มันก็จะมีอยู่สองแบบเหมือนกันนะคะการต่อหลอดไฟเมื่อกี้เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้านะลูกนะนะคะเราจะนิยมต่อแบบอนุกรมนะคะนักเรียนเนาะถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือหลอดไฟฟ้าก็มีการต่อได้สองแบบเหมือนกันเป็นการต่อทั้งแบบอนุกรมและทั้งแบบขนานนะคะสองแบบเหมือนกันเนาะนักเรียนอ่ะเราลองมาดูก่อนนะคะอันแรกเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนักเรียนดูตารางซ้ายมือนะคะการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยเห็นไหมคะเราก็เอาหลอดไฟฟ้ามาเรียงกันแบบนี้นะคะมาเรียงกันแบบนี้เนาะกระแสไฟฟ้าที่ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยจะเป็นกระแสไฟฟ้าจำนวนเท่ากันนะคะเนาะแล้วก็ มีปริมาณที่เท่าเดียวกันด้วยนะคะนักเรียนและต่อไปถ้าขวามือของเราขวามือของเราเนี่ยเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานเห็นไหมนักเรียนมันแตกต่างนะให้ดูความแตกต่างระหว่างซ้ายกับขวาเห็นไหมคะเราใช้เซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์เหมือนกันนะคะใช้เซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์เหมือนกันแต่ซ้ายมือนะคะนักเรียนซ้ายมือของนักเรียนเนี่ย นักเรียนใช้หลอดไฟต่อแบบอนุกรมคือต่อเป็นเส้นตรงเลยค่ะต่อเป็นเส้นตรงเลยเอาหลอดไฟมาต่อกันแบบแนวยาวเส้นเดียวแบบเนี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นการต่อแบบขนานฟังให้ดีอันนี้ชอบออกข้อสอบลูกถ้านักเรียนได้นะคะนักเรียนเรื่องไฟฟ้าจะเป็นเรื่องง่ายมากนะคะผู้ชายก็เรียนได้ผู้หญิงก็เรียนดีนะคะลูกอ่ะมาดูนะ อ่ะดูนะคะอันนี้เป็นการต่อแบบขนาน กระแสไฟฟ้านะคะนักเรียนไหลออกจากขั้วบวกคุณครูรู้ได้ไงเนี่ยค่ะดูนะคะดูที่ขั้วของเซลล์ไฟฟ้าเห็นไหมคะขั้วบวกปุ๊บผ่านสวิตช์เห็นไหมคะนักเรียนสวิตช์สวิตช์ปิดนะคะวงจรปิดโอเคกระแสไฟฟ้าไหลไปได้พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บนะคะนักเรียนขออนุญาตวาดเนาะ ขออนุญาตวาดนะคะนิดนึง อ่ะพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเห็นไหมลูกมันมีทางแยกลูกนะคะแยกไปหาหลอดไฟหลอดที่หนึ่งอ่า เดี๋ยวนะ เมาส์ไม่ไปเดี๋ยวนะคะอ่ะแยกมาหาหลอดไฟหลอดที่หนึ่งและก็แยกมาหาหลอดไฟหลอดที่สองเห็นไหมนักเรียนมันไม่เหมือนกันนะลูกนะอันเนี้ยกระแสไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวนะคะ อันเนี้ยกระแสไฟฟ้าดูนะถ้าเป็นถ้าเป็นซ้ายมือนะคะนักเรียนเนาะถ้าเป็นซ้ายมือเนี่ยอ่ะ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านออกจากขั้วบวกใช่ไหมเจอสวิตช์นะคะวงจรปิดไปต่อเห็นไหมคะไปต่อนะคะไปตามเส้นทางของสายไฟปุ๊บอันนี้มาเจอเลยหลอดที่หนึ่งไปต่อหลอดที่สองแบบนี้อันนี้จะเป็นการต่อแบบอนุกรมนะคะจะเป็นการต่อแบบอนุกรมแต่ถ้า เห็นไหมแต่ถ้าเป็นการต่อแบบขนานมันเจอจุดแยกลูกเจอจุดแยกไปหาหลอดไฟหลอดที่หนึ่งและหลอดไฟหลอดที่สองนะคะนักเรียนเนาะอ่ะเราลองมาดูว่าเปรียบเทียบว่าถ้านะคะสองอย่างเนี้ยค่ะ มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะ อ่านะคะการต่อแบบอนุกรมมันมีข้อเสียอยู่นะคะมันมีข้อเสียก็คือว่าอันนี้ชอบออกข้อสอบมากๆเลยถ้าหลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งดับ มันจะดับทั้งหมดเลยค่ะนะคะถ้ามีหลอดนี้ดับอ่ะสมมุติเนาะนักเรียนสมมุติว่า หลอดไฟหลอดนี้ดับปุ๊บ หลอดนี้ก็จะดับไปด้วยนะคะนักเรียนมันจะดับดับเป็นเส้นเป็นสายเลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต่อกันแบบตรงๆแบบสายเดียวนะคะนักเรียนมันต่อแบบสายเดียวเห็นไหมกระแสไฟฟ้าไหลไปในที่ทางเดียวแบบนี้นะคะนักเรียนมีเส้นทางเดียวเหมือนถนนเส้นเดียวนะคะนักเรียนแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการต่อแบบขนานอ่าเมื่อกี้นะคะอย่างที่ครูอธิบายเนาะเจอจุดแยกลูกเจอจุดแยกไปหาหลอดไฟหลอดนี้และไปหาหลอดไฟหลอดนี้ ถ้าเกิดหลอดไฟหลอดที่สองดับปุ๊บ นะคะหลอดแรกยังคงสว่างอยู่เห็นไหมนักเรียนอ่านี่คือข้อดีของการต่อหลอดไฟแบบขนานนะคะนะคะหลอดไฟหลอดที่เหลือยังคงสว่างอยู่นะคะถ้าคุณครูอธิบายง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับถนนถนนในคูเมืองใช่ไหมคะนักเรียนเนาะมันแยกไปได้หลากหลายทางมากนักเรียนไปทางนี้นะคะไปไม่ได้ รถติดอย่างเงี้ยนักเรียนมีอะไรขวางกั้นถนนอยู่นักเรียนก็ไปทางอื่นได้แต่ถ้าอันเนี้ยค่ะมันมีถนนแบบว่าเป็นเส้นเดียวนะคะถนนเส้นเดียวนะคะมีอะไรไม่รู้ขวางนักเรียนก็ไปต่อไม่ได้อีกเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นถ้าจะอธิบายง่ายๆนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยจำไว้ว่าถ้าเป็นการต่อหลอดนะต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมหลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งดับทุกหลอดจะดับหมดเลยนะคะนักเรียนแต่ถ้าเป็นการต่อแบบขนานถ้าดับหนึ่งหลอดนะคะหลอดอื่นๆยังคงจะใช้งานได้อยู่เนาะดังนั้นเนี่ยนะคะลูกมันจึงนำมาใช้ประโยชน์นะคะนำมาใช้ประโยชน์ได้ต่างกันนะคะถ้าเป็นการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมนะคะหลอดไฟแบบอนุกรมอย่างเช่นไฟประดับมิมิมมอบนะคะวันคริสต์มาสอย่างเงี้ยค่ะนะคะบ้านหนูมีไหมลูกนะคะประดับบนนะคะห้องนอนอะไรแบบนี้นะคะลูกนะคะมิมิมมอบสวยงามเมื่อค่ำเมื่อคืนนะคะนักเรียนเนาะการต่อแบบนี้จะเป็นการต่อแบบอนุกรมถ้าหลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งดับ มันดับหมดเลยลูกนะคะมันจะเสียหมดเลยนะคะเห็นไหมว่าอายุการใช้งานของ อ่า ไฟประดับแบบนี้เนี่ยค่อนข้างสั้นนิดหนึ่ง แต่นะคะนักเรียนเนาะบ้านเรือนของเรานะคะบ้านเรือนของเราอาคารสถานที่ต่างๆเราจะไม่มีการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรม มันจะเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนาน นะคะมันจะเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานอย่างเช่นในห้องเนี่ยค่ะห้องที่คุณครูอยู่เนี่ยเนาะนักเรียนไฟดับบ่อยมากนะคะเพราะว่าหลอดไฟเสียลูกนะคะเพราะว่าหลอดไฟเสียถ้าหลอดหนึ่งดับ หลอดอื่นๆมันยังคงใช้งานได้อยู่ นะคะนักเรียนเนาะอ่ะให้คิดถึงอ่าหลอดไฟที่ในห้องเรียนของเราจำห้องเรียนได้อยู่ไหมจำห้องเรียนได้อยู่เนาะสภาพห้องเรียนของตัวเองนะคะก็คือถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสียหรือหลอดใดหลอดหนึ่งดับเนี่ยหลอดอื่นๆนะคะยังคงใช้งานได้อยู่อันนี้คือไฟบ้านนะคะจำไว้เดี๋ยวจะมีในข้อสอบใบแค่นี้นะคะอ่ะโอเคลองตอบคุณครูมานะคะว่าในเนี้ยค่ะบนแผนภาพที่นักเรียนเห็นมีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ลูกมีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์
โลกเหรอครับ จำไม่ได้แล้วครับ สองเซลล์เออ
กี่เซลล์ กี่
เอา
สองเซลล์
เซลล์ลูก
เซลล์ครับ
ครับ
สองเซลล์ค่ะ
อ่าช่วยกันตอบเก่งมากนะคะสองเซลล์สองเซลล์แล้วมีหลอดหลอดไฟกี่หลอดลูก
สองเซลล์ครับ
สามหลอดครับ
สาม
สาม
สามหลอดครับ
หลอดค่ะ
หลอดมีสวิตช์กี่ที่เนี่ย
สองที่
สอง
สองที่
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วคุณครูถามฟังคำถามครูให้ดีนะคุณครูถามว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าของวงจรเนี้ยทั้งหมดเนี้ยการต่อเซลล์นะต่อเซลล์ไฟฟ้าเป็นการต่อแบบอนุกรมหรือขนาน
ขนานครับ
ขนานครับ
ขนาน
อ่า
ขนานค่ะ
ขนานครับ
ฟังดีๆก่อนการต่อเซลล์ไฟฟ้าเซลล์ไฟฟ้าอยู่ไหน
ขนาน
เซลล์ไฟฟ้าอยู่ไหน นี่เหรอลูกเซลล์ไฟฟ้ามีนี่เหรอนะคะเซลล์ไฟฟ้าอยู่นี่ไงคะลูกอ่านะคะเซลล์ไฟฟ้าอยู่นี่ นะคะครูครูถามว่าอันเนี้ยต่อแบบอนุกรมหรือต่อแบบขนาน ต่อแบบอะไรลูก
อนุกรมค่ะ
อนุกรม
ถูกต้องนะคะจำไว้นะว่านะคะเซลล์ไฟฟ้าเราจะนิยมต่อแบบอนุกรมแต่ถ้าเป็นหลอดไฟ
ผมอนุกรม
นะคะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเราจะต่อแบบไหนลูกเนี่ยอันนี้ต่อแบบไหนลูกเนี่ย สามตัวนี้ต่อกันแบบไหน
ขนาน
งาน
ขนานครับ
ขนาน
ขนานค่ะเอ้ย
ต้องเห็นไหมนักเรียนนี่คือความแตกต่างครูคะครูฮูได้ไหนค่ะนะคะดูค่ะอันนี้ขั้วบวก อ่าดูเซลล์ไฟฟ้าให้ให้ออกนะอันนี้ขั้วลบเห็นไหมคะอ่ะมากระแสไฟฟ้าไหลมาตืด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 มาถึงจุดแยกไปหาหลอดที่หนึ่งก่อนเห็นไหมตืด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 มาไปหาหลอดที่สอง
ช้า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 
ตืดตืดตืดมาไปหาหลอดที่สามเห็นไหมอันนี้คือการต่อแบบขนานนะคะนักเรียนมีถนนแยกไปสามเส้นนะคะถนนเส้นที่หนึ่งดูลูกมีอันนี้ขั้นไว้อยู่สวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟนะคะเป็นวงจรเปิดดังนั้นหลอดคอควายดับเรียบร้อยและหลอดขอไข่จะสว่างไหมหลอดขอไข่สว่างไหมสว่าง
สว่างครับ สว่างครับ
นะคะหลอดกอไก่ล่ะหลอดกอไก่หลอดกอไก่เป็นไง
ไม่สว่างครับ
อะไรนะคะ
ไม่สว่างครับ
อ่านะคะไม่สว่างเพราะว่านักเรียนเห็นวงจรเปิดแบบนี้ใช่ไหมเห็นไหมเก่งมากเราต้องวิเคราะห์นะคะนักเรียนแบบนี้ให้ได้นะคะถ้าวิเคราะห์ได้นะคะนักเรียนไปเลยยุพราชรอบแรกนะคะเข้าไปให้ได้เยอะๆอัดกันเข้าไปเยอะๆนะคะโอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปอ่ะลองเราเราลองมาใช้สัญลักษณ์ดูใช้สัญลักษณ์ดูถามว่าตอนนี้มีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ กี่เซลล์ลูก
สี่เซลล์ครับ
กี่เซลล์ก็ลูก
เจลครับ
เจลครับ
เซลครับสี่เซล
หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคนอื่นว่าถูกไหม
สี่ ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกครับ
ค่ะมีหลอดไฟกี่ดวงลูก
ครับ
ห้าดวงครับ
ห้าดวง
อ่าหลอดไฟห้าดวงถูกต้องนะคะคุณครูถามว่าเซลล์ไฟฟ้าอ่ะฟังให้ดีเนอะเซลล์ไฟฟ้าต่อแบบอะไรลูก เซลล์ไฟฟ้าต่อแบบอะไรลูก
อนุกรมครับอนุกรม
อ่าเซลล์ไฟฟ้าจำไว้เซลล์ไฟฟ้าต่อแบบอนุกรมเสมอ
อนุกรมครับ อนุกรมครับ
นะคะแต่หลอดไฟล่ะ
อนุกรมค่ะ
อ่าหลอดไฟต่อแบบไหนหลอดไฟต่อแบบไหน
เหมือนขนานมากเลย
เอาล่ะ
อนุกรม
เอาล่ะ อ่ะข้อนี้อาจจะยากนิดนึงคุณครูจะบอกว่ามันเป็นการต่อแบบผะ
หลอดไฟ
ผะอะไร ผสม
ผสานเหรอคะ
ผสมลูก
ผสม
ผสม
ผสมนะคะจะเป็นการต่อแบบผสมเนื่องจาก B เห็นไหมหลอด B และหลอด C มันต่อแบบอะไรคะมันต่อแบบอะไรกันอยู่
ขนาน ขนานครับ
ต้องอ่าดูออกแล้วเก่งแล้วเห็นไหมเก่งแล้วนะคะนักเรียนยุพราชของครูนะคะต่อแบบ
ขนาน
น้ำมาเองครู
ขนานลูก แต่มันสองตัวเนี้ยมันขนานกันอยู่ใช่ไหมแต่มันไปอนุกรมทั้งหมดเนี้ยค่ะทั้งก้อนนี่นะนักเรียนมันไปอนุกรมกับ A D และ E นะคะ A D และ
อุ้ย
E เข้าใจไหมคะเข้าใจนะอ่ะเข้าใจนะ
ไม่อยู่ อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ
โอเคนะคะอันนี้คือการต่อนะคะ หลอดไฟฟ้าและเซลล์ไฟฟ้าสำหรับวันนี้นะคะ อ่ามีสี่เซลล์นะลูกนะมีหลอดไฟห้าหลอดเก่งมากนะคะอ่ะเมื่อนะคะนักเรียน เข้าใจแล้วนะคะนักเรียนทำใบงานออนไลน์วันนี้นะคะนักเรียนเนาะอ่านให้ดีๆอ่านให้ดีก่อนนะคะนักเรียนคำถามของครูไม่ยากนะคะนักเรียนไม่ยากเลยแต่ต้องอ่านดีๆเพราะว่าคุณครูแกล้งนะคะคุณครูบอกเลยว่าคุณครูแกล้งสำหรับคนที่อ่านหนังสือไม่เกินสามบรรทัดตกรอบแน่นอนนะคะอ่ะดังนั้นอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะคิดพิจารณาให้ดีคำถามทุกอย่างนะคะคุณครูสอนไปหมดแล้วเนาะอ่ะอันนี้คืองานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้คลิก ไปจะคลิกลิงก์ก็จะเจอหน้านี้นะคะนักเรียนทำเสร็จปุ๊บอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่แล้วไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะลูกไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านักเรียน capture หน้าจอส่งได้เลยโอเคไหมนะคะเช็คชื่อหน้าจอส่งได้เลยนะคะ
ครูครับผมใช้คอมครับ
อะไรนะคะลูก
ผมใช้คอมครับ คอมมันแคปหน้าจอไงครับ
คอมมันแคปหน้าจอยังไงเหรอ
เออไปไปโหลดไฟล์เอาอ่ะไปโหลดไฟล์แล้วก็ไปทำ
มันมันมีปุ่มอันเนี้ยลูกมันมีปุ่ม print screen อะ print screen อยู่บนบนแป้นพิมพ์อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้นะเดี๋ยวถ่ายรูปให้อ่ะมันมันเป็นปุ่ม print screen อะนักเรียนนะคะที่แป้นพิมพ์ทุกอันจะมีหมดเลยค่ะสัญลักษณ์แบบนี้คือ print screen อ่าเจอหรือ
อ๋ อ
ยัง
print screen ที่มีสามตัวใช่ไหมครับ
อ่ะอยู่บนมุมบนขวานะลูกนะมุมบนขวา
ที่อยู่ข้างบนนะครับ เจอแล้วครับ
อ่ะเจอแล้วนะใครที่ยังไม่เจอเดี๋ยวครู
อันนี้คือแคปหน้าจอใช่ไหมครับ
ครูถ่ายรูปให้อ่ะครูถ่ายรูปให้นะคะคุณครูใจดีเห็นไหมนะคะ อ่ะอันนี้คืองานวิชาวิทยาศาสตร์โอเคไหมนะคะต่อไปลูกเป็นงานวิชาสุขศึกษาของคุณครูนพดลนะคะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามมาสองข้อนะคะบอกความหมายของคำว่าสัมพันธภาพนะคะแล้วก็บอกมาว่าการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นเนี่ยมันมีความสำคัญกับตัวเราอย่างไงอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตปัจจุบันเลยนะนักเรียนเรื่องของสัมพันธภาพที่ต้องที่ต้องมีกับผู้อื่นนะคะที่ต้องมีกับผู้อื่นนะคะอันนี้สำคัญนะคะนักเรียนลองไปอ่านดูนะคะบทความจากอินเทอร์เน็ตนะคะไปค้นคว้านะคะใน
อ้าว
Google นะคะหรือในหนังสือสุขศึกษามีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะโอเคนะ อ่ะวันนี้งานมีสองงานนะคะตอนนี้คุณครูขอ ดูนิดนึงว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อ โอ้โหเยอะเลยคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะปัชยะกฤตินอานาวิน สุภาสาร วายุพักนะคะไมกี้หายแฟบแล้วก็
ว่าศาลาครับครู
ครูครับ วันนี้สุภัสสรลาป่วยครับ
โอเคค่ะแล้วก็สุตาพัฒน์นะคะแล้วก็สุตาพัฒน์นะคะห้าหกคนนะคะที่ยังไม่ได้เช็คชื่อเดี๋ยวออกจากห้องจัดการให้เรียบร้อยโอเคนะคะหวังว่าห้องป หกทับหนึ่งจะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะถ้าอยากเข้ายุพราชอยากเข้าโรงเรียนดีๆนะคะนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะถ้าเกิดมีคำถามมีปัญหาสามารถทักแชทส่วนตัวได้เลยโอเคนะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะ
ครับ
ให้นักเรียนทำงานเนาะ
ต่อ
ครูครับ
โอเค
ครูครับ
คะ ว่าไงลูก
ไปกรอกใบกปพนี้ต้องใส่ชุดนักเรียนไหมครับ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนแต่ใส่ชุดสุภาพเข้าใจไหมลูกคำว่าชุดสุภาพคืออะไรชุดสุภาพก็คือไม่เราไม่ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อแขนกุด
โอเค
นะคะนักเรียนเนาะไม่ใส่เสื้อคอลึกอ่ะประมาณอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนนี่คือชุดสุภาพที่ควรจะนะคะนักเรียนเนาะใส่ไปในสถานที่ราชการให้ถูกตามกาลเทศะด้วยนะคะคุณครูจะเอากล่องเอกสารฟังให้ดีนะคุณครูจะเอากล่องเอกสารไปวางไว้นะคะออยู่ที่โรงอาหารผู้ปกครองและนักเรียนสามารถไปกรอกได้เลยนะคะนักเรียนกรอกเสร็จปุ๊บใส่ในตะกร้าสีแดงฟังให้ดีนะกรอกเสร็จปุ๊บใส่ในตะกร้าสีแดงนะคะนักเรียนแล้วก็พอไม่ใช่ว่า เขียนเสร็จปุ๊บรอเอาไม่ใช่นะคะนักเรียนคุณครูต้องใช้เวลาในการทำนะคะประมาณ วันหนึ่งวันหรือสองวันนะคะไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนาะนักเรียนแล้วก็แล้วแต่ว่าท่านผู้อำนวยการจะอยู่โรงเรียนไหมนะคะถ้าอยู่เราก็เร็วนิดนึงนะคะนักเรียนคุณครูทำงานให้ทุกวันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยกรอกนะคะปพเจ็ดทิ้งไว้เลยนะคะถ้าเสร็จแล้วคุณครูจะแจ้งลงในไลน์ว่าของคนนี้คนนี้เสร็จแล้วนะให้มารับโอเคไหมนักเรียนโอเคนะคะอ่ะนะคะตอนนี้เดี๋ยวระบบจะตัดแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้ามีคำถามนะคะหรือมีปัญหา สอบถามได้เลยที่แชทส่วนตัวโอเคนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ